สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ใยแก้วก็จะพามาร้านใหม่ ที่ซานตงนะคะ จะมาดูว่าร้านใหม่นี่จะสวยงามฮารุฮาราเหมือน ร้านใหม่ที่ ต้าถงหรือเปล่า อันนี้พี่ใยแก้วจะมาประจำอยู่ที่ร้านตรงนี้เนาะ ร้านใหม่ ชื่อร้าน ร้านสีแดงเพื่อสุขภาพนะคะเนาะชื่อร้านเขา ไม่รู้ว่าใคร ตั้งก็ไม่ทราบ <laughs> ก็เป็นร้านใหม่ที่พี่ใยแก้วมู่หลานน้องจ๋อมแล้วก็ป้าพิสมัย จะมาประจำอยู่ที่นี่นะคะเนาะเดี๋ยวพี่ใยแก้วจะพาเข้าไปดูภายในร้านเลยว่าจะเป็นยังไงจะสวยงามไหมไปเลยจ้า
啊，对，你手里来给你看一下。
บอส
对，五三四五七七三七。
มีห้องออย นี่ห้องพักพนักงาน
是叫在这个号上吗？
สาวสาวสาวสวย
ตกใจอะไร หวยเอ็กด้วย
หมวยเอ็กอึม จ้า เข้ามาภายในร้านแล้วเนาะเพื่อนๆจ๋า แต่ข้างล่างจะมีสามห้อง ก็จะมี ขวามือเป็นห้องออยเนาะซ้ายมือสองห้อง อันนี้ห้องไทย นวดไทยเนาะ ข้างบนมีห้าห้องค่ะเดี๋ยวพี่ยายแก้วจะพาขึ้นไปดูข้างบน ไปดูข้างบนกันเลยจ้าไปไปไป
จะพาขึ้นไปข้างบน
อันนี้เป็นรูปพระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้เนาะสวยงามจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ชั้นสอง อันนี้จะเป็นห้อง อ้อย ข้างบนจะมี บนจะมีห้าห้อง ฉันมองเห็นข้างนอก มีห้องใต้หลังคาด้วย วันนี้เปิดร้านใหม่นะคะ วันนี้มาร้านใหม่ที่ซานตง ค่ะ คลิปนี้ก็ อ่าขอจบเพียงแค่นี้เนาะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปพี่ใยแก้ว แล้วก็เป็นกำลังใจให้ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ใยแก้วด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ บ๊ายบายแล้ว สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน เติบเลิฟ